อาหารใส่บาตรวันนี้ค่ะเป็น ไข่ลูกเขยนะคะ หน้าน้ำพริกเผาค่ะ แล้วก็โรยหอมเจียวก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาโรยด้วยตัวผักชีค่ะ เราจะทำน้ำ ไข่ลูกเขยกันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทอดไข่ลูกเขยไว้ก่อนค่ะเช้ามาก็เจียวหอม แล้วก็ราดด้วยซอสน้ำพริกเผานะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูที่สองเป็นแกงป่าฟักทองนะคะ แกงป่าเนื้อฟักทองกับโปรตีน plant-based ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปตักใส่บาตรกันค่ะมาจะไปรับบุญกันค่ะ
ค่ะมีน้ำหยาดสวยดอกค่ะ แล้วมีข้าวค่ะ มีแกงป่าฟักทองค่ะ แกงบวชเผือก น้ำดื่มนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไข่ลูกเขยค่ะ ขนมคุกกี้ผลไม้นะคะ อาหารใส่บาตรเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่บาตรกันค่ะ
เดินไปใส่บาตรกันค่ะ ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆถึงหน้าวัดแล้วค่ะ อธิษฐานจิต ก่อนที่เราจะใส่บาตรนะคะ
ตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา
บุญสำเร็จแล้วค่ะ
มะณิโชติระโสยะถาเอวังโหตุปิยะ
อนุโมทนาบุญกับแม่หมีนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปใส่บาตร
ในวันนี้ก็หาว่าเป็นวันดีเป็นวันศักดิ์สิทธิ์
อย่าลืมกดติดตามแม่หมีไว้นะคะ
ประกอบสาระอันประเสริฐ
เข้ามาอนุโมทนาบุญด้วยกันทุกเช้าค่ะ สนใจสินค้าคลิกดูที่ตะกร้าหน้าคลิปได้เลยค่ะ